อ่า สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
อ่าสวัสดีพี่น้องเมื่อนี้
เราสิพามาชมสวนกัน
มาเยี่ยมชมสวนโกโก้หลังปลูกได้ปีหกเดือนหรือสิบแปดเดือน
นะครับ
เออ
ครับผมปีหกเดือนอ่า
เออมาเยี่ยมชมผู้เยอะนึงก็ สิถามนะ
ครับผม
มาเยี่ยมชม
คือตอนเนี้ยมันเป็นหมากแล้วเนาะพ่อเนาะ
เออเริ่มเป็นหมากนี่นะพี่น้อง
แต่ว่าอันนี้บ่ทันได้เป็นนะครับต้นนี้แต่ว่าเป็นต้นที่ออกดอกกว่าหมู่
เออ เออ นี่
อันนี้หมากน้อยนะครับหมากน้อย
เออเป็นเริ่มเป็นหมากหน่อย ดอกกระดก
ครับผม
แล้วก็เขามาเบิ่ง ทางนี้พี่น้อง
ครับผม
เออ นี่เช่นต้นนี้
ครับ
ต้นนี้
โอ้
หมากมันจับ
นี่ครับ
หมากจับ นี่
เอาแทกมือให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งดู
โอ้ย ซ้ำคำปั้นแล้วพี่น้องพุ่น
เออครับผม
กับทางทั้ง
ครับ ต้นหนึ่งนี่ออกหมากหลายนะครับ
เออ เออออกหลายแต่ว่ามันบ่ทันจับมันบ่ทันพร้อมที่สิแล้วมันสิสลัดของมันเองพี่น้อง
ครับ แต่ว่าบางคนออกมาแล้วนี่ก็สิเป็นดำๆจั่งซี้ก็มีนี่ครับ
เออเออเป็นดำๆ
นี่
นี่
คือว่าต้นบ่ทันได้พร้อมนะครับ มันบ่เป็นหยังดอกแต่ว่าต้นบ่ทันได้พร้อม
เออ นี่ นี่มาจากต้นนี้
โอ้ย เบิ่งพ่อแม่พี่น้องบัดนี้
เออนี่
นี่ครับ
เออต้นนี้ต้นนี้นี่ สิจับ
เบิ่งเอาครับ
สมควรอยู่ต้นนี้เออ
ป๊าดโธ
เออ่เออจากต้นนี้ก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆแหละพี่น้อง
คือเบิ่งเอาโลดถ้ามันใหญ่บ่ได้ขายนี่สิสะนายสะนายขายบ่พ่อแม่พี่น้องแต่ต้นหนึ่งนี่โลละจักบาทก็พ่อ
เออ ได้ยินว่าโลละยี่สิบห้าบาท นี่จังต้นนี้ก็ใครเนี่ย
ครับผม เอ่อต้นนี้ยังเป็นหมากน้อยอยู่แต่ว่าถ้ามันออกมันออกเทื่อละหลายเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อืม เออ ออกทีละหลาย ต้นไหนใบยาวก็ออกหน่วยยาวเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
นี่อันนี้จัง
นี่
กันหนีบจริงหนีบหยังแตงออกเพราะว่าบ่อยากออกมันโล่งคัก
อืม ครับ
อันนี้ก็มะละเออปีนี้บ่ปลูกบวบนี่ปลูกมะละ
<chuckles> อันนี้ปลูกแซมเนาะ
มะละใหญ่ปลูกเสียมไว้
เราสามารถปลูกพืชแซมได้ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหม้องที่ปลูกต้นกล้วยแซมนะครับ
เออ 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 เพราะว่ามัน
โอ้ย สะออนครับพ่อแม่พี่น้อง
จังต้นนี้ก็ ต้นนี้นี่บ่ทันจับดอกนี่ ร่วงเป็นหน่วยดำเบิดนี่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 
ไหน นี่ครับอ่า
นี่มันมันบ่ทันพร้อมนี่
อันนี้ นี่ครับ ครับ มันบ่พ้นเพราะมันสิเป็นหน่วยดำจั่งซี้นะครับ
เออมันบ่ทันพร้อม นี่
หลายเด้อพ่อแม่พี่น้อง เป็นจักหน่วยจักต้นแล้วพ่อเรานับมานี่
โอ้ยเป็นหลายเติบแล้วนี่มันสิออกเหลืองๆจังซี่นี่มันพร้อมที่สิร่วงมันบ่พร้อมที่สิใหญ่นี่
ครับผม เห็นบ่นี่
เออนี่
อันนี้
อันนี้นี่สงอันสิแม่นหูดวงพวกแมง
ต้องจัดการเนาะพ่อ
จัดการยาสูบยาฉุนเฮานี่ล่ะยาสูบยาเส้นบ้านเฮานี่
ครับ
ยัดอย่างเดียว
โอ้ยใหญ่ครับตัวนี้
อืม อืมนี่แหละพี่น้อง
ครับผมเออนี่ฮะ
อืม
บ่หน่อยเด้นี่มันแต่มันออกหมากนี่จังนี่นี่ครับ นี่จังจังพ่วงนี่เอาโอ้ยสิเห็นพี่น้องเห็นจังไดฮะอ่ะนี่นี่ครับพ่วงหนึ่งนี่เอาเบิ่งมันออกหมากนี่
เออ เออนี่มันก็ออกหลายอยู่
บ่หน่อยเด้พ่อแม่พี่น้อง
เออต้นเพราะว่ามันนั่นบ่ทันได้พร้อมที่สิออกกัน
แล้วคือมันออกหมดปีครับโกโก้นี่
เต็ม นี่แกงทางนี่คือกันเนี่ยนี่พ่วมดอกเบิ่งดอกเลยพี่น้องนี่
อ๋อ
นี่
นี่ครับหมาก
อักเป็นหน่วยนี่บ่ทันเห็นนี่หัวแต่เห็นมือนี่เด้นี่ <laughs> ต้นเห็นคือต้นหมู่พุ่น
<laughs> ต้นอ่าหมู่พุ่นนี่สิเห็นหมู่พุ่นบ่รู้แต่ว่าต้นนี้ผมก็เพิ่งเห็นคือกันนี่ครับ
เออ เออแกงต้นนี่
เบิ่งเอาเลยครับเป็นหน่วยนี่ครับมันออกมาพร้อมกันหมดนี่เอาโอ้บ่น้อยเด้นี่
อืม
นะฮะ
ตัวศัตรูสำคัญก็อันแม่ตัดผมผู้ยังนึงก็สิเอิ้นแม่กอกลายแม่กุญแจนี่นี่นี่พี่น้องมาเบิ่งนี่บัดมันน่ะมันสิเหลืองออกจังซี่เลยนี่
อันนี้ซุ่มคือซุ่มบ่พร้อมเนาะ
เออมันบ่พร้อมมันสิสลัดของมันเองเออนี่ล่ะมันเหลืองเออมันบ่ทันพร้อมก็ตามมันเพราะว่ามันหัวตะได้ซ้ำนี่นะก็เจ้าก็ว่าสองปีขึ้นไปเป็นหน่วยอันนี้มันเป็นช่วงนี้ก็ถือว่ามันไข่นี่นะเออ
ครับผม อะฮะ
แล้วมาเบิ่งฟังด้านพี่บัดนี้
ครับอันนี้ข้ามถนนมานะครับนี่
เออตามถนน
ฝั่งนี้เป็นฝั่งแรกที่ปลูกก่อนหมู่เลยเนาะพ่อเนาะ
เออฟังแรกที่ปลูกต้น
ฝั่งนี้ปลูกได้สิบแปดเดือนฝั่งนี้สิได้สิบเจ็ดเดือนแม่นบ่
เออฟังนี่สิเจ็ดสิบเจ็ดเดือน
ปลูกช้ากว่ากันเดือนหนึ่งนะครับนี่
เออ จังอันนี้ดอกบ่ออกมาเป็นหน่วยเลยจังต้นนี่
ครับดอกบ่หลายนะครับแต่ว่าเป็นหน่วยเลย
นี่ เออดอกบ่หลายเป็นหน่วยเลย
อืม
กำลังสิเริ่มนี่แหละจังต้นนี่พี่น้อง
นี่ครับ
เออนี่
หน่วยความออก
นี่อันจังซี่พี่น้องอันนี้เขาเอิ้นศัตรูตัวสำคัญแม่งนั่นเด้อนี่นี่
ตาเลยนะฮะ
เออหันเห็นเพราะว่าศัตรูสำคัญมันสิแหนแค่สิมันสิหักเออ
ครับ อ่าเอ็นบางเที่ยพ่อแม่พี่น้องอาจจะสงสัยเนาะว่าเป็นหยังคือปลูกกล้วยนำจั่งซี้นะครับพออธิบายเพิ่นจักคราวแหน่
เออ เออกล้วยนี่เขาปลูกว่าเป็นผลพลอยได้ก็ว่าปลูกกันเป็นโฮมเป็นหยังเพราะมัน
ครับ
ให้น้ำมันดูดมันซุ่มดินมันซุ่มเพราะว่าสภาพดินมันบ่ดี
ครับหนึ่งเป็น หนึ่งเป็นโฮมสองรู้สึกว่าเป็นโฮมแดดก็ถูกยากแล้วก็มันก็ดินก็แห้งยากเนาะพ่อเนาะและก็สามารถเอาไปขายได้พร้อมระหว่างรอโกโก้นะครับ
เออ เออเออ เออ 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 นี่จังต้นนี่มีสามหน่วยสามลูกนี่
นี่ฮะ
อันนี้จัมโบ้อยู่อันนี้หน่วยใหญ่เออนี่เจ้าว่าไม่เฮ็ดเฮ็ดว่าดินบ่ดีก็เฮ็ดจังซี่ล่ะพี่น้องนี่
นี่ครับ เฮ็ดเป็นคูนำนี่
กันคู่เฮ็ดคู่
ช่วงฝนตกเอาไว้เก็บน้ำอีกซ้อนหนึ่งนะครับ
เออ เพราะว่าดินมันบ่คือบ้านคือเมียเขา
ช่วงฝนตกวันหนึ่งนี่ว่ามันถูกเลขพู้นแหล้วโอ้ยสะออนหลายเนาะพ่อเนาะ
เออนี่แหละนี่มาจากทางอืมจังต้นนี่นี่ต้นนี่ทรงพุ่มดีโอ้อักมีหน่วยอยู่นี่
อาครับผม
เออนี่เออ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้มีบ่ค่อยหลายแม่นบ่พ่อฝั่งนี้
เออฟังนี่มันบ่ค่อยหลาย
นะครับผมก็จำบ่ได้ว่ามีต้นใดแหน่นะครับเนี่ยแต่ต้นนี้ต้นหนึ่งนะครับ
อืม
นี่ครับ
เออ ฟังนี่มันต้นน้อยหลาย
นะครับ
เพราะว่าเอามาปลูกที่แรกนั่นมันคัดเอาต้นงามๆมาปลูกก่อนเนี่ย
ครับ
บัดนี้มาปลูกรอบรุ่นเนี่ยไงต้นซ้ำใดซ้ำหนึ่งมาปลูกคัดเลยเด้บ่ได้เลี้ยงไว้โดนขึ้นหมู่โอ้ต้นนี้ก็อักมีหน่วยอยู่นี่
<chuckles>
บ่ได้เลาะเบิ่ง
ครับ
ข้าไปรับจ้างทำงานงานอืมอ่าลงมาทางใต้สิเออเออนี่กล้วยก็เอาไปขายหลายเที่ยวแล้วนี่กล้วยนี่
นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง ตามที่เขาเจ้าว่านี่คันมันเป็นหมากผลผลิตเต็มเต็มนี่ปีหนึ่งสิ ปีหนึ่งนี่สิไร่ละจักบาทเกาะพ่อ ที่เขาเจ้าเว้ากัน
ปีหนึ่งนี่เขาเจ้าว่าสิต่อได้ไร่ละห้าหมื่นถึงหกหมื่นบาทต่อปี
นี่ครับ
ถ้ามันได้สี่ปีห้าปีขึ้นไปแล้ว
บ่ นะครับ แต่ว่าเราก็อย่าตีหลาย ตีจักสามหมื่นก็พอเนาะพ่อเนาะ
เออปีปีละสามหมื่นก็พอ
สามหมื่นก็พอ
เดี๋ยวนี้ปลูกหลายเด้อพี่น้อง
ครับ
ปลูกไปยามใดก็สิไปหาดีเจแป้ยามใดก็ซื้อมา
ครับผม
ซื้อมาทีละสามสิบทีละห้าสิบเงินหน่อย
ครับ
เดี๋ยวนี้ตกเข้าไปสามร้อยกว่าต้นแล้ว
<chuckles>
เออจักต้นนี้ก็เป็นหน่วยอยู่หั่นโอ้
โอ
อักเป็นหน่ว้ยอยู่หั่น
นี่ครับ
อืมแต่ว่ามีต้นหนึ่งพี่น้องโอ้ยช่วง
เดี๋ยวผมสิเบิ่งนี่แหละ นี่ครับ
ช่วงออกหมากหนึ่งครับนี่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 ต้นนี่เดี๋ยวนี้ไอ้ว่าบ่จับล่วงเมื่อออกหลายต้นนี่ประเภทออก
บ่จับครับ ครับผม แต่ว่ามันบ่ทันพร้อมเนาะ
ก็สิ มันบ่ทันพร้อมมันต้นน้อยอยู่
ถ้ามันพร้อมนี่พ่อแม่พี่น้องคิดเอาโลดว่าพุ่มหนึ่งมันออกหมากส่ำนี้
เออ
แล้วหมากใหญ่หมากหนึ่งก็เกือบโลแม่นบ่พ่อ
เออ เออ
หมากหนึ่งมันจัก มันถึงบ่
หมากหนึ่งเกือบโลหรือมันสมบูรณ์อีหลีก็ได้โลอยู่ตามเขาเว้าเถอะ
แม่นครับ เอาจั่งซี้ประมาณสี่หมาก ห้าหมากสี่โลเนาะ
อ่าห้าหมากหรือสามหมากต่อสองโล
ครับผม
ตีสามหมากต่อสองโล
สามหมากต่อสองโล ลองเบิ่งว่าว่าต้นนี้มันออกจักหมากบัดนี้พี่น้องโอ๊ยถ้าได้ขาย
อืมแต่ว่าคันมันแตกงาเนี่ยแตกงาแต่ช่วงน้อยพี่น้องอย่าอย่าฟ้าวหนีบต่อเด้อ
ครับ
เออเพราะว่า
ให้มันเป็นพุ่มบ่
ให้มันแตกงามันออกน้ำต้นแหม
ครับผม
ช่วงต่ำให้มันได้จักสองจิเออได้จังซี่ให้มันได้จังซี่นั่นให้หลายๆงามันก็สิได้หลายหน่วยหั้นนะ
ครับผม
แต่ว่าเนี่ยมันต้นน้อยมันก็สิหลายงามสิเลี้ยงบ่เพียงพอปานใดล่ะ
อืม
เออมันก็เป็นออกหลายแล้วนี่อันนี้นี่ต้นบ่สมบูรณ์บ่ไปบ่มา
ครับ ปลูกพร้อมหมู่แต่ก็บ่ใหญ่บ่หยัง
ปลูกพร้อมหมู่นี่อืมนี่ล่ะเออเอาล่ะพี่น้องบัดนี้ก็สิพาเยี่ยมชมแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ
อ่า นี่ครับ แล้วเรามาสรุปกันว่า
เออ
โกโก้เนี่ยเหมาะกับปลูกแบบใด ผู้ใดควรปลูกนะครับ อย่างแรกก็คือดินเนี่ย เรื่องดินนี่สำคัญนะครับ
เรื่องดินสำคัญอันนี้ดินหัวดินบ่ดี
ครับผม
แต่ว่าถ้าเป็นหินหิน คิดว่าสิดีแต่ว่าน้ำต้องพอพี่น้อง
ครับผม
ถ้าเป็นหินแบบหินลูกรังนี่ฝ่ายนี่มันบ่เป็นหินเด้เป็นดินเหนียวดินดานด้านนี้เป็นดินเหลือง
ครับผม
แต่ว่าด้านพุ่นเนี่ยเป็นหิน
ครับ
เป็นหินลูกรังนี่
แต่ว่าคันสิดีสิเหมาะอีหลีก็คือดินดำดินร่วนซุยเนาะพ่อเนาะ
เออเออดินดำเดียน
อันนี้สิดีคักอันนี้
ลวด เออ
มันเก็บน้ำมันหยังนะครับ บางคนปลูกแล้วตายนะครับ เพราะว่าระบบน้ำบ่ดี
เออตาย
อันนี้ที่สำคัญที่สุดคือระบบน้ำเลยอย่างหนึ่ง
เออ
เพราะว่าของผมเนี่ยจากที่จะเห็นนะครับ มันจะมีสองแท่งน้ำแม่นบ่พ่อ
เออสองแทงน้ำ
นี่แท่งที่หนึ่งแล้วก็แท่งที่สองที่อยู่ตรงนั้นเห็นบ่น่ะนี่ครับ แท่งที่สองนี่ครับ คือมันสำคัญดีระบบน้ำเพราะว่าถ้าเราระบบน้ำเราบ่ดีเนี่ย มันจะตายได้ มันสิบ่ได้ มันสิบ่ได้รวยก่อน <laughs> มันสิหลุบก่อนรวยนะครับ
น้ำเนี่ยเขาก็ขึ้นใส่แทงไว้หันหาเกิดน้ำเมื่อเขามาหดน้ำประปามันบ่ไหลเขาก็ต้องใส่น้ำแท่งสำรอง
ครับผม ผู้ใดมีเงินแนะนำขุดเจาะบาดาลเนาะพ่อเนาะ
คือจังโอ่งขาวนี่ล่ะ เออ แต่ว่าเจาะบาดาลเดี๋ยวนี้มันบ่ทันได้มีพวกเขามาหาสิยื่นได้เจ้าของมันเขาก็บ่มาให้
ครับผม
มันน้อย เขาต้องอยากมาได้จัก สามสี่ บ่อมันจะค่อยคุ้มค่าเขา
ครับ
เออ
เอ้า บัดนี้เราขอกราบลาพ่อแม่พี่น้องส่ำนี้นะครับผม
เออขอ เออเอาเอาคลิป
ช่อง
คลิปหน้าจะค่อยขอฝากช่องเกษตรคิดว่าเนี่ย
ครับผม อย่าลืมครับมักก็อย่าลืมติดตามเบิ่งกันทุกคลิปนะครับ เพราะว่ามีคลิปมีประโยชน์แหน่ มีสาระแหน่ เฮ็ดแนวกินแหน่ เออ เล่นแหน่นะครับ
เออ
ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้อง
เออ
สวัสดีครับ
เที่ยวส้มเนี่ยเออ